สวัสดีครับผมเจอกับผมนะครับ บักเอ็มคนเก่าคนเดิมอีกแล้วครับผม สวัสดีครับวันนี้เอ็มพามาที่ชัยภูมิเด้อ เมืองชัยภูมินะครับ มาเที่ยวคาเฟ่ ใครที่ยังไม่เคยไปต้องไปนะครับ ที่นี่ชื่อว่าทิวผานะครับ ทิวผานะครับ เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่กับร้านอาหารนะครับ หลักๆก็คือเน้นอาหารแล้วก็วิวทิวทัศน์เป็น วิวสวยนะ จะบอกให้บอกว่าที่ไปเนี่ย ไปคุยงานนะครับ ก็เลยเผลอถ่ายมาให้ชมนิดหน่อยนะฮะ ไปคุยงานนะครับ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารนะครับ ส่วนคาเฟ่ก็ ใครชอบนะ ที่ถ่ายรูปเยอะบอกเลย ข้างหลังเป็นวิวภูเขาสวยงามปานชะนี เด้อ มีทุ่งนานะ คาเฟ่นี่แบบแต่งแบบน่ารักน่ารักแบบชิลๆนะฮะ ดูดิ เออ เดี๋ยวพาเดินชมนะ บอกแล้วที่นี่เน้นอาหาร เดี๋ยวคุยเรื่องอาหารให้ฟัง เดี๋ยวดูอินเสิร์ตไปก่อนเรื่อยๆ มุมคาเฟ่ นี่คือมุมคาเฟ่นะ แยกโซนนะครับ โซนอาหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หลังคาน้อยๆนั่นแหละ นั่นแหละ ซุ้มอาหาร นี่คือทุ่งนา ทุกคนเห็นแล้วแบบว่าอยากไปเกี่ยวเข่าแหม คิดฮอดบ้านแหม โอ้ย ข่อยขับรถจากกรุงเทพตั้งแต่ตีห้าไปฮอดปุ่นแหม เกือบเที่ยง โอ้ย ปุ่นนะ ว่าสิบ่ถ่ายดอกกะถ่ายน้อยนึงนะ เออ นี่ถ่ายอวดๆให้ดูนี่ ตอนที่ข้าวยังเขียวพี่เขาบอกว่าสวยมากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เขามันเริ่มสุกแล้วนะ เบิ่งวิวข้างหลังพี่น้อง อากาศหนาวๆ ลมเย็นๆ โอ้ เขาบ่อยากสิเว้าเลย ฉันอยากจะนอนดูสิ อันนี้คือซุ้มอาหารนะ สิบอกให้เด้อ หมูตาหักแห้งนะ วิวสวยนะ ศูนย์อาหารที่นี่นะครับ เป็นซุ้มนะครับ จะมีแบบอ่า ติดแอร์ก็มีนะ เป็น วี ไอ พี นะ เห็นไหม ส่วนที่เอ็มเข้าไปนะครับ ที่ไปคุยงานกันก็คือโซน วี ไอ พี นะครับ มี หนึ่งถึงเก้า นะครับ วี ไอ พี ติดแอร์ต้องจองนะครับ ส่วนอาหารนะ ใครไปช้าเสาร์อาทิตย์บอกเลย ไม่มีอะไรให้กินนะเสาร์อาทิตย์อะต้องไปวันๆนะครับ ไปเร็วๆ ไปช้าอดหมดนะจ๊ะ เพราะว่าคนไปเยอะมากเสาร์อาทิตย์ ถ้าสะดวกไปวันธรรมดาจะดี รีวิวอาหารนิดนึง ฉันจะบอกให้ว่าเขาอยู่ชัยภูมิ แต่เขามีอาหารทะเลที่แบบไม่น้อยหน้ากรุงเทพเลยจ้า กุ้งเป็นกุ้งนะฮะ ปลาเป็นปลา ส้มตำนี่โอ้โห แซ่บมากบอกเลย นะ เบิงตำบักหุ่งที่แหละผลเบอร์ ส้มตำมีหลายเมนูนะครับ มีชื่อเลือกด้วยแต่จำชื่อบ่ได้ พี่น้องมันเสียบแห้งนั่นปูผัดผงกะหรี่ หรือกุ้งผัดผงกะหรี่นะฮะ เนี่ยตำข้าวโพดใส่กุ้งว่าซ่าน ตัวใหญ่บักคัก เลิศแห้ง กุ้งเผาก็บ่น้อยหนาเด้อ บ่แม่นอันมีแต่เปลือกนะครับ เนื้อเป็นเนื้อคุณนะ ไม่แพงนะทุกคน ใครชอบนะบอกเลย ต้มยำก็เลิศมาก แต่เหนือสิ่งอื่นใดเรามีของชอบอยู่ไว้ท้ายๆนี่คือตำป่านะครับของขึ้นชื่อของร้านคือตำป่าเพราะว่าใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติของชาวบ้านนั่นเองนะครับ อินเสิร์ตไปเรื่อยๆ สโลว์หน่อยนิดนึง อื้อหืออยากจะบอกว่าแซ่บ นี่ปีกไก่ก็มีนะนี่ปีกไก่ไม่พอนะเมนูกุ้งมีเยอะมากส่วนเมนูปลาก็มีพวกหมูหมากาไก่มีหมดเด้อครับบอเดมี่แค่นี้นะเพราะโต๊ะมันเล็กนะนี่คือยำนะฮะยำทะเลนะครับโอ้โห ปะโท มีมีมีอีกนี่คือกุ้งคั่วพริกเกลือทุกคนตัวใหญ่มากฉันจะบอกว่าเนื้อแน่นเด้งมากทุกคนโอ้ยใครชอบกินกุ้งขอให้ไปต้องรีบไปนะ นี่เหนือสิ่งอื่นใดฉันชอบนี่มากเลยปลาฉันชอบปลา ปลานิลยำสมุนไพรทุกคน อร่อยมาก แนะนำนะฮะต้องรีบไป insert insert โต๊ะเล็กจริงๆ <laughs> คือวางเยอะมากไม่มีที่จะแบบว่าที่จะวางจานข้าวเอาตรงๆนี่น้ำน้ำเขาก็อร่อยนะพวกกาแฟพวกอะไรพวกเนี้ย เลกกิ้งโซดาพวกเนี้ยนะต้องไปสั่งนะครับ เออเมนูน้ำนี่นี่ฉันได้อันนี้มา อร่อยมาก จำชื่อไม่ได้